สวัสดีเช้าวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ตอนนี้ก็เช้าขนาด 5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็มีข่าวดีเข้ามาสำหรับ DTAC แล้วก็ TRUE นะครับ ก็กลุ่ม ICT นะครับ ก็มีข่าวดีเข้ามานะครับ ก็คือว่า DTAC บวก TRUE นะก็เป็นผลให้วันนี้หุ้นกลุ่ม ICT นั้นก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ ดูความแข็งแกร่งของ ADVANC นะครับ และแถมมี INTUCH นะครับตัวแม่นะครับก็ยังบวกขึ้นไปอีกถึง 1.75 บาทนะครับ ดู 3 ตัวแรกก่อนเลยนะครับ TRUE นะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับว่า สามารถควบรวมกับ DTAC นะครับ ซึ่งเดิมก็ขาดทุนนะครับของTrue นะครับ DTAC ก็ กำไรบ้างเล็กน้อยนะครับ รวมกันนะครับก็ เป็นผลให้ แน่นอนถ้าเกิดซื้อตอนนี้มี True อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะมี DTAC ในราคา 40 กว่าบาทได้นะครับ หุ้นก็ ถ้าเกิดควบรวมกันเสร็จก็น่าจะเป็นกำไรนะครับ โดยดูทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคำแนะนำคือ โอไว้นะครับสำหรับจุดต้านะครับ ดูคร่าวๆของ ตัว True นะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป 0.48% นะครับก็อยู่ที่ราคา 4.78 บาทนะครับ โดยมีวอลุ่มนะครับของตลาดนั้นมีความต้องการอยู่ 49.34% นะครับถือว่าน้อยอยู่นะครับ โดยถ้าดูจาก Bid Offer ก็จะเห็นว่ามีแนวต้านนั้นอยู่ที่ประมาณ 4.80 นะครับ แล้วก็มีแนวรับลงมาก็อยู่ที่ 4.76 นะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่า อย่างน้อยนะครับ แนวรับก็ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 4.6 นะครับ มีค่า average price อยู่ที่ 4.828 นะครับ ถ้าซื้อต่ำกว่า 4.828 ก็ถือว่าอาจจะมีกำไรนะครับ ราคาก็จะหลั่งไหลมาทางฝั่ง 4.8 กว่าๆขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีแนว เขาเรียกว่าดอยทั้งหลายนะครับกำลังจะกระโดดนะครับ แต่คิดให้ดีก่อนนะครับ ดอยทั้งหลายครับ แมงเม่าทั้งหลายครับว่า ถ้าคุณขายในวันนี้คุณจะเสียอะไรมากกว่าเยอะนะครับ เนื่องจากหุ้น TRUE ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ดูนะครับ จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึง จะต้องขาดทุนอะไรมากมายนะครับ TRUE นะครับ เปิดกระโดดขึ้นมานะครับ เปิดกระโดดขึ้นมาเราก็อยู่ยืนเหนือแนวโน้ม sideway up ขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่าขึ้นมาอย่างดีนะครับ เราก็จะมีการ ควบรวมกับ DTAC นะครับ ซึ่งราคาของ TRUE นั้นก็ ประมาณแค่ 4 กว่าบาทนะครับ 4.7 นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับที่ 4.88 ขึ้นไปที่ 5 นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีอนาคต เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้ามี TRUE อยู่แล้วก็ถือว่า ถือได้สักระยะจนถึงกระทั่งเขามีการ swap เป็น ควบรวมกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ควบรวมแล้วก็อาจจะมีกำไรมากกว่า ADVANC นะครับสำหรับ TRUE กับ DTAC ควบรวมกันแล้วก็มีคลื่นมากกว่า ADVANC แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็จะมีแรง เขาเรียกอะไรนะแรง ทางด้านธุรกิจอีกหลายอย่างนะเป็นแต่สิ่งดีๆนะครับ ซึ่งหาได้ยากนะครับที่ คือ DTAC นี่ยอมควบรวมด้วยนะครับ เนื่องจากว่า TRUE นั้นมีสัญญาณ เยอะกว่านะครับ ถือสัญญาณเยอะกว่า แต่ประเด็นก็คือว่า ลักษณะธุรกิจมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ หมายความว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การบริหารอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ แต่เขามีสิ่งเดียวกันคือ ทำกำไรนะครับ แล้วก็ มีแล้วก็ ตลาดก็ยังไม่สู้ AIS หรือ ADVANC นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าลำลองรวมกันก็น่าจะมีพลังที่ เหนือกว่านะครับ ถ้าบริหารงานแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันจ้องทำกำไรกันนะครับ ก็ ราคา ถ้าใครมี TRUE ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่า เหมือนกับได้รับทอง ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดท่านรีบขาย หรือว่าจะรีบทิ้งกำไรออกไปก็พิจารณาให้ดีนะครับ เนื่องจากให้เขาควบรวมกิจการและราคาพุ่งขึ้นไปอีกนั่นก็จะดีกว่านะครับอันนี้ก็คือว่า ท่านก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามา 2 วันติดแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศควบรวมกันนะครับ นักลงทุนต่างประเทศจะต้องมี การรู้อะไรดีๆ หรือจะมีคนข้างในออกไปซื้อ NVDR กลับมานะครับ เป็น NVDR เข้ามานะครับ ก็น่าจะเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถควบรวมกับ4 บาท เอาไปเป็น 44 กว่าบาทกว่าได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าหายากที่สุดในการเล่นหุ้นนะครับ ราคามันแตกต่างกันมากมายนะครับ ถ้าเราดูเหตุผลเฉพาะตรงนี้ แม้ว่า Market Cap แล้วมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ TRUE นั้นมีเยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าดูทางธุรกิจเราเปรียบเทียบก็คือ ตกถังข้าวสารหรืออะไรประมาณนี้นะครับ การควบรวมกันนะครับของ TRUE กับ DTAC นะครับ ก็เห็นว่า DTAC วันนี้ก็บวกขึ้นไปสูงถึง 3.50 บาทนะครับ แต่ประเด็นจะเห็นไหมครับว่า ADVANC มีการหลังจากที่ มีการ ประเมินค่ากันต่างๆนะครับ ยังไง ADVANC ก็ยังคงมีค่าคุณค่าตอนนี้ก็ ขึ้นไปบวก 6 บวก 7 บาทนะครับ บวกขึ้นไปเป็น 202 บาทนะครับ ซึ่งถ้าดูทาง INTUCH นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 77 บาท บวกไป 1.75 บาทนะครับถือว่าโอ้โหดูแนวโน้มของ ICT วันนี้ก็มาอย่างรุนแรงนะครับ แม้ว่าจะมีก็เปอร์เซ็นต์การขายของ ADVANC นั้นเล็กน้อย แล้วก็ DTAC ก็เล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือยังคงเป็นบวกนะครับสำหรับ ทั้ง 2 ค่ายนะครับสำหรับ DTAC แล้วก็ TRUE นะครับก็ ประเด็นก็คืออยากให้พิจารณาดีๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ต้องหาจับจ่ายใช้ซื้อเข้าไปใน จังหวะที่เหมาะสมนะครับ ราคาก็อย่าให้มัน โอเวอร์เกินไปนะครับ ประเด็นก็คือว่าทั้ง 2 คู่นะก็ต้องเปิดขึ้นมาแล้วก็มีการ กระโดดขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่า DTAC ก็เปิดกระโดด ขึ้นไปนะครับ จะเป็นสีแดงนั่นก็หมายความว่า เปิดกระโดดเป็นสีแดงก็ต้องมีราคาลดลงแน่นอนนะครับ อย่างที่เราเคยพูดกันในคลิปก่อนหน้านะครับว่าการเปิดกระโดดแล้ว มีสีต่างกัน การขึ้นการลงก็ต่างกันนะครับ ถ้าเปิดกระโดดแล้วเป็นสีเขียวแน่นอนว่าต้องพุ่งต่อ ถ้าเปิดกระโดดแล้วเป็นสีแดงแน่นอนต้องมีการ sideway หรือไม่ก็ sideway down ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศยังไม่เข้านะครับช่องนี้นะครับ ก็ จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศยังไม่เข้านะครับ เข้าเมื่อ 4 วันก่อนนะครับนักลงทุนชาวไทยก็ออกนะครับ แต่ประเด็นคือราคายังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ มีการขึ้นไปของราคานะครับจาก แนวโน้มนะครับ ก็ TRUE กับ DTAC ก็พุ่งกว่า 10% นะครับควบตอบรับควบกิจการเทรดเดอร์สูงกว่ากระดานนะครับ ก็ลักษณะก็คือมีแนวโน้มนะครับเป็นบวกนะครับ แต่ประเด็นก็คือมันยังคงไม่มีความไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ สำหรับ 2 ธุรกิจนี้ว่าจะสู้ ตัวกลางก็คือตัว ADVANC เห็นไหมฮะตรงกลางนี้นะครับราคาพุ่งขึ้นไปมาก ทั้งเงินสดทั้งอะไรต่างๆนานาไม่มีการกินนอกกินในนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัท มาตรฐานนะครับ การบริหารงานแบบมาตรฐานมี เขาเรียกอะไรลักษณะเป็นสากลนะครับ ซึ่งต่างกับTrue แล้วก็ DTAC ตรงที่เขามีนอกมีในมีอะไรหลายอย่างที่เราพอรับทราบกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ด้อยค่าหรือว่ามาดูถูกเขานะครับ ก็คือว่าลักษณะการบริหารงานมันมาตรฐาน ไม่คือแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้น มูลค่าของราคานะครับก็เลยสูงแตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้ ADVANC ก็ขึ้นไป 7 บาทนะครับ แม้ว่า True กับ DTAC จะบวกจะร่วมมือกันนะครับ แต่ราคาของ ADVANC ก็ยังคงพุ่งนะครับ นะแล้วก็ INTUCH ก็พุ่งเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นไป 2 บาทนะครับ นี่ก็เราก็ดูจาก Most Active Value นะครับ ลองดูที่ Volume ก็ได้นะครับ Volume ก็ แน่นอนว่า DTAC ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตัว True ก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็บวกขึ้นไป 11% นะครับ ดูลักษณะของ ราคานะครับก็ DTAC ก็ยังคงตาม อยู่ด้านล่างนะครับมันมีบางสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่า DTAC นั้นมีคลื่นน้อยนะครับมีการทำ ถ้าของเดิมนะคือถ้าจะทำการตลาดตามอะไรพวกนี้ จะทำ 5G แล้วพวกนี้ก็ ยังสู้ True หรือสู้ ADVANC ไม่ได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือทำกำไรเขาค่อยๆเก็บทำกำไรมานะดูลักษณะของการทำกำไรนะครับแต่เราไปหาดู F45 ก่อนก็ได้นะครับว่าเขามีลักษณะการทำงานยังไงนะครับเขาได้ต้นทุนยังไงนะครับได้ มี ผลการดำเนินงานยังไงนะครับออกมานะครับให้ ทุกคนได้ รับทราบนะครับราคาของเขานะครับดู F45 ของเขาก่อนนะครับใกล้แล้วนะครับ F45 สอบทานแล้วนะครับ อันนี้ยังนะครับ F45 นะครับใกล้แล้วครับ F45 นะครับเรามาดูกันนะครับ F45 ของ DTAC นะครับก็จะเห็นว่ามีการดำเนินงานนั้นกำไรลดลงนะครับ ปี 63 ได้4ล้าน8นะครับปี 64 ก็ได้3ล้าน1นะครับซึ่ง อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าบริษัททำกำไรลดลงเนื่องจากว่า ถูกเปลี่ยนซิมการ์ดย้ายค่ายหนีนะครับหลายเจ้านะครับ ก็มีการลดลงก็ ธุรกิจของ DTAC ก็กำไรลดลงนะครับมีการสู้กันทางด้านการย้ายค่าย สู้ทางด้านการ ราคาต่างๆนะครับซึ่งสู้ ADVANC ไม่ได้นะครับแล้วทีนี้ก็ไปดูของ True นะครับว่าแต่ละ2ตัวนี้เขามี การดำเนินงาน3เดือน3ไตรมาสที่ผ่านมานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เราก็จะไปดูของ True นะครับว่า F45 ของ True นั้นเป็นยังไงนะครับ ดูนะเมื่อสักครู่เราดูของ DTAC แล้วนะ ของ True นั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับปี 63 ได้ล้าน2ปี 64 ได้ล้าน4นะครับถือว่า True ทำมาได้สวยนะครับ True ทำมาดีนะครับเนื่องจากว่ามีคลื่นเยอะนะครับ มีการขายกระจายซิมนะครับ เปิดเบอร์อะไรพวกนี้ก็จะกระจายนะราคา True ของในตลาดเราก็ทราบกันอยู่นะครับ DTAC นั่นก็ มีราคาสูงมีมูลค่าในตลาดนั้นเทียบกับ True ก็ มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็มาควบรวมใส่กัน ราคาการบริหารงานของ True ก็ถือว่าเป็นระดับ 2 ของ ICT นะครับของ คลื่นนะครับ แล้วก็มีคลื่นนั้นก็ มีมากกว่านะครับ ประเด็นก็คืออยากจะชี้เห็นว่าลักษณะการทำงานมีอะไรทุกอย่างที่มากกว่ามี การกระจายพื้นที่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศกว่าแต่ประเด็นก็คือทำไม ยังไม่สามารถที่จะทำกำไรได้เท่ากับ ADVANC นะครับอันนี้ก็ต้อง ดูที่ คุณภาพของสัญญาณนะครับว่า 5G จริงหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ต้องดูกันนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังสู้ ADVANC ไม่ได้นะครับ แม้ว่า 2 ตัว TRUE กับ DTAC จะร่วมมือกันนะครับ แม้ว่าพอร่วมมือกันเสร็จปุ๊บจะมี มูลค่าการตลาดนั้นมากกว่า ADVANC นะครับแต่ราคาก็คือ ไม่ถึง100นะครับ เรา ADVANC เข้าไป 200 กว่านะครับก็ไปดูที่ ADVANC กันนะครับ เราก็เปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับว่า ราคาของ ADVANC นั้น แน่นอนนะครับ มี การทำงาน มีการบริหารงาน มี สินทรัพย์ มีมูลค่าเป็นเงินสด มี 5G อะไรที่เป็นมูลค่ามากกว่านะครับ น่าเชื่อถือมากกว่านะครับ แล้วก็บริหารงานได้สะอาดสดใสมากกว่านะครับ น่าจะส่งผลให้การดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ แม้ว่า อาจจะทำกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ปี 63 ได้2ล้าน2แสนนะครับ ปี 64 ได้2ล้าน5 2ล้าน5 5หมื่นนะครับ ก็คือลดลงไป2แสนนะครับ ก็คือ ปีนี้ก็เป็นปีที่ผจญกับโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ธุรกิจหลาย ๆ ตัวนั้นก็ลดลงมานะครับ ซึ่ง จริง ๆ ถ้าเกิดว่า เราเดินทางไม่ได้ก็ต้องใช้สัญญาณโทรคุยกันนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ายังมีจุดหลายอย่างในตลาดนะครับ ก็ มีการลดลงไปนะครับ ดูไฮไลท์ของ ADVANC นะครับก็อยู่ที่ 10.63 นะครับ แล้วก็ 1 เดือนอยู่ที่ 17.69 นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4 นะครับ ซึ่งถ้าดูแนวโน้มลักษณะก็น่าจะเป็นขาบวกขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ดู ลักษณะของ indicator ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วแถมยังมีนักลงทุนต่างประเทศเข้าเป็นระยะระยะนะครับ หมายความว่าเข้ามาลงทุนในตัว TRUE นี้เป็นระยะนะครับ เนื่องจากเห็นผลกำไรนะครับ บวกนะครับ ดู RSI ก็อยู่ที่ 73 นะครับ MACD อยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ แล้วก็อยู่เหนือ Parabolic เลยเส้น 200 วันนะครับ ลักษณะราคาก็เป็นในทิศทางขาบวกนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาแค่เปิดกระโดดขึ้นมาแล้วก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ยังคงเป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็หมายความว่า ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะ sideway down นะครับ หรือ sideway ไปด้านข้างนะครับสำหรับการเปิดบวกอย่างนี้นะครับ ก็ ดูจากหลายๆหลายหุ้นที่เขาเปิดกระโดดมาแล้วเป็นสีแดงนะครับ อย่าง SCB อย่างหลาย ๆ ตัวทุกนี้นะครับ ที่เขาเปิดกระโดดขึ้นมาสูงๆแบบนี้แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ราคาก็จะ sideway down ลงมาเนื่องจากว่ามีการขายทำกำไรกันไปสำหรับพวกที่ ถือมานานนะครับ หรือว่าถือระยะสั้นนะครับ ต้องการ short นะครับ เพื่อทำกำไรมา เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเราดู กราฟและแนวโน้มนะครับ ถ้าเกิด เห็นแนวนี้ก็คือว่าเราต้องปล่อยเขาไหลทับ take profit ไปเรื่อยนะครับก็ค่อยเก็บกำไรไปเรื่อยนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่เป็น มือเก๋านะครับเก๋าเกมเราก็จะเห็นว่าแน่นอนราคาจะต้องไหลขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องค่อยๆเก็บทำกำไรไปเรื่อยนะครับค่อยๆดูจังหวะนะครับ ก็มีการตั้ง cut loss ในจังหวะที่เขาคิดว่า น่าจะ cut loss นะครับยังไงประเด็นก็คือว่าจะต้องตั้ง cut loss นะครับสำหรับตัว คลื่นหรือราคาของตัว ADVANC หรือ TRUE หรือ DTAC ต่างๆนะครับ ต้อง อย่าลืมนะครับว่าการเล่น หุ้นก็คือมีกฎสำคัญอยู่ 3 ประเด็นอย่างที่ท่านคุณลุงโฉลกเคยกล่าวไว้นะครับ ก็คือ 1 ต้องตั้ง cut loss 2 ต้องตั้ง cut loss 3 ต้องตั้ง cut loss นี่คือจุด ไคลแม็กหรือจุดสำคัญในการ เล่นหุ้นนะครับ จะต้องรู้จักจุดนะครับ ตอนนี้ INTUCH ก็บวกขึ้นไป 2.5 บาท 2.05 50 บาทแล้วนะครับ บวกขึ้นไปที่ 78.50 นะอันนี้เป็นข่าวดีนะครับสำหรับ แปลไหมครับ TRUE กับ DTAC บวกกันทำให้กลุ่ม ICT นั้นได้รับความสนใจ แล้วก็ ADVANC ก็คือ ผลปรากฏว่ายิ่งเขาบวกกัน ก็ยิ่งทำให้ความแข็งแกร่งของ ADVANC นั้นโชว์ศักยภาพออกมาให้ตลาดได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยิ่งบวกทวีคูณขึ้นไปนะครับ แน่นอนนะครับนี่แหละเป็นจุดสำคัญนะครับในการ ค้าการแข่งกันคู่กันนะครับ ก็จะทำให้ ทั้งสองคลื่นนะครับ ตอนนี้ก็คือ DTAC กับ TRUE รวมกันเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ADVANC ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่แข็งแกร่งแล้วก็มาสู้กันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการมันทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็ถือว่า น่าดูทีเดียวนะครับ แต่ประเด็นราคาคือยังไงก็สู้ ADVANC ไม่ได้นะครับเข้าไปที่ 200 กว่า แล้วก็ มีตัวแม่ไปที่ 78 กว่านะครับ ถือว่า น่าดูชมทีเดียวนะครับ มันทีเดียวนะครับในการตลาดปัจจุบันนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ทุกอย่างต้องรวดเร็วนะครับ 5G ขึ้นไปนะครับ ก็ดูแล้วก็มีความ ตื่นตาตื่นใจนะครับในการลงทุนในการควบรวมนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ แต่ในทางบริหารงานก็คิดว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็ เหมือนกับ ฝั่งของ ประชาธิปไตยกับฝั่งที่ สนับสนุน เคยสนับสนุนการไม่เลือกตั้งนะครับ ก็เหมือนเป็นพวกเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องอ้างอิงการเมืองนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้กล่าวว่าให้ใครนะครับ ประเด็นก็คือว่า ทาง ADVANC นี่ก็มาทางสามกีบนะครับทางชินวัตรนะครับ มาทาง อดีต แต่ว่าประเด็นก็คือวันนี้เขาก็ fade ตัวเป็นลักษณะของธุรกิจนะครับ โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองประมาณนี้ แต่เราก็ให้ดู พื้นฐานนะครับ เราก็คือว่าอยากจะให้กลับไปดูมองพื้นฐานมองรากฐานการมาของคลื่นแต่ละคลื่นนะครับ DTAC นั้นมี เสื้อเหลืองนะครับ มีเป็นอะไรพวกนี้มานะครับ ส่วน TRUE ก็เช่นเดียวกัน เป็นกลุ่มเจ้าสัวอะไรพวกนี้ก็เป็นลักษณะของฝ่ายบุญฝ่าย แล้วแต่ท่านจะคิดแล้วกันนะครับ แต่เราก็คือว่าให้เราเข้าใจนะครับว่าตอนนี้มันมีการต่อสู้กันสองด้านนะครับ กับประชาธิปไตยกับพวกไม่ประชาธิปไตยนะครับ พวกสนับสนุนเผด็จการกับพวก สนับสนุนประชาธิปไตยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อเห็นนอกจากว่าทาง สองคืนนี้ก็คือว่า หลังจากบวกกันเรียบร้อยแล้วก็จะมีการกลับตัวนะครับ คือหมายว่ากลับมาเป็นฝั่งประชาธิปไตยได้ แน่นอนว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประเทศก็จะให้การสนับสนุนนะครับ เนื่องจากว่า ไม่เป็นประชาธิปไตยการ ทำงานการอะไรต้องคือเดิมๆทีนี่เขาก็จะต้องเจอการบริหารงานการ ดำเนินการต่างๆไม่สะดวกนะครับ เนื่องจากว่าคอยขัดแข้งขัดขา ฝั่งประชาธิปไตยนะครับ คือมันก็เห็นอยู่แล้วภาพโดยรวมนะครับ ฉะนั้นเราก็พิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือว่า คือ เราจะหาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้นะครับ ดูอย่างเห็นไหม ADVANC ไป 200 กว่า 2 บริษัทที่เป็น โซนสีเหลืองนะครับ โซน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามประชาธิปไตยนะครับ ราคาก็เป็นประมาณนี้การทำงานก็ได้กำไรประมาณนี้ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือกำไร เวอร์วังนะครับเราก็มีการบริหารงานทุกอย่างมัน กลับกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันเทียบกันไม่ติดนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับว่าสรุปแล้ว ท่านจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่นะครับ จะเห็นว่าฝั่งขาดูถูกคนว่าเป็นพวกสามกีบควายแดงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ประเด็นคือ จากหลักเขาก็ สามารถที่จะผลักดันเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ เขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่นะครับ เราก็ไม่ได้ว่าสิ่งอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่ได้ว่า ถึงเขาไปทำบุญทำนู่นทำนี่ทำวัดทำนู่นมาเขาก็พออยู่ของเขานะครับ แต่ความเจริญรุ่งเรืองมัน ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมามากมาย อันนี้ออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ เราก็กลับเข้ามาในเรื่องเราแล้วกันนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้อย่าขายนะครับ ถ้าท่านมี ทั้ง 2 ทั้ง 3 ตัวนี้ก็คือว่า ต้องหาซื้อเข้าไปใหม่นะครับ เพราะช่วงนี้เขาหมายว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ TRUE ก็ดูกรอบ sideway up ขึ้นไปนะครับ DTAC ก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ADVANC ก็ up ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับปตทนะครับ ก็ยังคง sideway down นะครับ ยังอยู่ในโซนล่างๆนะครับ ก็ถือว่า น่าวิตกกังวลนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้ก็มีการสวิงจะย่อตัวลงมานะครับ ฉะนั้นก็ เห็นไหมก็ มันก็หลายอย่างนะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ อันไหนที่ทำแล้วไม่เห็นหัวใครอย่าง หุ้นเป็นใครเป็นอะไรยังไงก็ ราคาก็ต้องร่วงลงมานะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ชี้นำหรือชี้แนะอย่างใดนะครับ ต้องดูว่าหุ้นตัวไหนมีการ ทำบุญทำกุศลให้กับบ้านเมืองกันอย่างแท้จริง ไม่มีการแอบแฝงอะไรมากมายนะครับ หุ้นตัวนั้นก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ส่วนหุ้นที่มีการเคลือบแคลงการบริหารการต่างๆ มีการ เขาเรียกหลบเลี่ยงภาษีโดยวิธีนู้นวิธีนี้ ราคาก็ยัง อยู่เท่าเดิมประมาณนั้นนะครับ อันนี้เราก็เห็นข้อแตกต่าง อันนี้ก็คือให้เห็นภาพใหญ่ ๆ โดยรวมนะครับ เราไม่ได้ไปว่าให้ ใครนะครับ เราไม่ได้ว่าให้การผู้บริหารนะครับ แต่อยู่ที่ องค์กรโดยรวมจะเป็นแนวโน้ม ไปในทิศทางใดจะยุ่งยากยังไงก็อยู่ที่ ทำบุญเพื่อประเทศเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ ให้ ยังไงก็ขออนุญาตขออภัยนะครับ ท่านที่เข้ามาฟังแล้วไม่ชื่นชอบนะครับ ยังไงก็ทนฟังไปแล้วกันนะครับไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ หรือกดแชร์กด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ